กลับมาระเบิดความมันอีกครั้งกับรายการ แปด Max muaythai วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ พร้อมคู่มวยมันๆในการปะทะกันของนักชกไทยกับยอดนักชกฝีมือดีจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย อเมริกา อุซเบกิสถาน สโลวาเกีย และอิตาลี ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งก้องเชียงดาวอสนิทพันธ์นักชกพันบูเดินบุกเดินลุยลูกเดียว ส่งตรงมาจากภาคเหนือ สไตล์วงในเหนียวแน่นต้องมาเจอบทพิสูจน์อย่างลุสลาน ซามานอฟ จอมโหดจากรัสเซีย นักชกจากค่ายมวยวินดี้สปอร์ตฝากผลงานไว้ล่าสุดเช็คบิลนักชกไทยน็อกไปเพียงยกแรกเท่านั้น ถือว่าเป็นของหนักของแรงที่ไม่ธรรมดา ประเภทไม่มีเกียร์ถอยหลัง แถมพลังกำปั้นหนักหน่วง สามารถลุ้นนับน็อกได้ตลอดเวลา คู่นี้ต้องมาดูกันว่าใครจะดีกว่ากันระหว่างหมัดกับเข่า คู่ที่สอง ไทยปะทะอเมริกา แสนแสบสิทธิเสเนตสไตล์การชกถูกตลาด max muaythai เดินหน้าเดินลุย อาวุธเด็ดมีแข้งขวาที่หนักหน่วงและรุนแรง สาดแข้งได้ตลอดเวลา คู่ต่อสู้ที่จะมาเจอกับเขาหากไม่บังแข้งขวารับรอง ยุบคาวงแข้งแน่นอน และครั้งนี้ต้องมาเจอกับวิลเลียมวิปเปิลนักชกรูปหล่อจากสหรัฐอเมริกา นักชกจากสำนักสิทธิ์มนชัยชื่อเสียงโด่งดังด้วยลูกเจาะยางขว้างกระจก เตะขาต่อยหมัดรุนแรงสำหรับคู่นี้วัดว่าของของใครจะหนักจะแรงกว่ากัน อาจไม่ครบสามยกก็เป็นได้ ตามกันต่อในคู่ที่สาม อีกหนึ่งคู่ระหว่างไทยปะทะอเมริกา รุ่งแสงชัยชอรัตนชัย เจ้าของฉายาจอมเข่าเมืองช้าง อีกหนึ่งนักชกที่ได้ชื่อว่าวงในเหนียวแน่น เกาะติดเมื่อไหร่จับตีอยู่มาหลายต่อหลายรายทว่าคู่ต่อสู้ของเขาครั้งนี้ไม่ธรรมดา คามาลฮิล นักชกจากสหรัฐอเมริกา ถึงแม้ว่าจะประเดิมที่ max muaythai เป็นครั้งแรก แต่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆที่ภาคใต้บ้านเรา ประเภทหัวใจไม่ยอมใครง่ายๆ อาวุธครบเครื่อง เดินหน้า เดินลุยแหลก มีลูกหนักคอยเสริมตลอด คู่ที่สี่ ไทย ปะทะ อุซเบกิสถาน ลูกโทนสอตระกูลเพชร หรือชื่อเดิม ฉลามขาวสิทธิ์ซอรสเตี้ยล่ำ หนักแรงผ่านสิงห์เหนือเสือใต้มามากมาย สไตล์การชกเตะขาต่อยหมัดรุนแรง กล้าได้ กล้าเสีย ชอบบวก ชอบบู๊ แต่วันนี้คู่ต่อสู้ของเขาเป็นถึงแชมป์ muaythai ไฟเตอร์หมาดๆโทลโบฟ โคบิลเบก ยอดนักชกฝีมือดีจากอุซเบกิสถาน ขวัญใจคนใหม่ของ max muaythai เข้าออกเร็ว อาวุธหลากหลายไม่ว่าจะเป็นศอกกลับจระเข้ฟาดหาง และลูกถีบที่จุกจิกกวนใจนักชกไทยมาหลายต่อหลายคน แต่ครั้งนี้ต้องมาเจอของหนักอย่างลูกโทน จะพิ้วออกเหมือน fight ก่อนๆหรือไม่ต้องติดตาม คู่ที่ห้า ไทยปะทะรัสเซีย ประกายแสงสอตระกูลเพชรนักชกจอมเก่ามากด้วยฝีมือและชั้นเชิง ดักหวดแข้งแทงเข่าเก่ง หลักเหลี่ยมเหลือกิน อดีตนักชกค่าตัวเรือนแสนดีกรีไม่ธรรมดาวันนี้ต้องมาเจอกับยูริก ดาฟยาน นักชกพลังกำปั้นหนักจากรัสเซีย ครั้งก่อนต่อยโคบานเพชรอาศิระดาวดัง max muaythai ล่วงไปให้กรรมการนับแปดมาแล้ว ถือว่าฝีมือฉกาจพอตัวเลยทีเดียว ครั้งนี้ฝีมือลูกเก๋าจะมาสู้ความสดความห้าวและพลังที่หนักหน่วงได้หรือไม่ต้องติดตาม และมาถึงคู่เอกนำรายการระหว่างไทยประทะสโลวาเกีย เป็นคู่มวยรุ่นใหญ่ที่สาดอาวุธใส่กันหนักๆแน่นอน นักชกตัวแทนจากประเทศไทยนั่นก็คือซุปเปอร์สตาร์อย่างน่ารักอสนิทพันธ์นักชกจากอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ถึงชื่อจะดูไม่ค่อยน่ากลัว แต่ด้วยลีลาและสไตล์การชกดุดัน วิ่งใส่ วิ่งชน ยิ่งชกยิ่งครบเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นวงในที่แข็งแรง มีศอกสลับช่วงหลังยังมีวงนอกจังหวะฝีมือสาดแข้งมาเพิ่มเติมทำให้ชั่วโมงนี้น่ารักกลายเป็นมวยครบเครื่อง แต่ทว่าครั้งนี้ต้องมาเจอกับยาคุบเบนโกจากสโลวาเกียที่พกส่วนสูงมาถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนติเมตรถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวฝากผลงานไว้ล่าสุดโดยการเอาชนะคะแนนสมิงดำมภูวนานายพลคนขอนแก่นแบบเหนือชั้นเลยทีเดียว ด้วยอาวุธที่ครบเครื่องทั้งนอกและในบวกกับส่วนสูงที่เกือบ สอง เมตร นี่จะเป็นบทพิสูจน์ของแข็งอีกครั้งของน่ารักว่าจะผ่านนักชกสูงยาวแบบยาคุบเบนโกได้หรือไม่ต้องติดตาม และคู่สุดท้ายของรายการไทยประทะอิตาลี ยอดบัณฑิตสิทธิ์เจเหมียว นักชกจากพิจิตรจังหวะฝีมือเตะขวาต่อยขวาเดินลุยไม่กลัวใคร ต้องมาเจอกับนักชกจากประเทศอิตาลีโทมัสโซ ถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าใหม่แต่ดีกรีไม่ธรรมดา อีกหนึ่งนักชกจากสังกัดสิทธิ์มนชัย การันตีด้วยสไตล์การชกที่เตะขาต่อยหมัดหนักหน่วง ถึงแม้จะเป็นหน้าใหม่ประเดิมครั้งแรกแต่คนไทยอย่างยอดบัณฑิตก็จะประมาทไม่ได้เป็นอันขาด และนี่คือ เจ็ด คู่มวยที่การันตีความมันความสนุกความเร้าใจของการประทะเดือดระหว่างนักชกไทยกับนักชกจากต่างประเทศ ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา หนึ่งทุ่มยี่สิบ นาทีทางช่อง แปด และถ่ายทอดพร้อมกันไปทั่วโลกผ่าน fight ทีวี แฟนมวยตัวจริง ห้ามพลาด